สวัสดีครับ กลับมากับแกะกล่อง Marvel Legends ในชุดของ Ant-Man and the Wasp นะครับ เป็นตัว Luis กับ Ghost นะครับ
Concept art ของ Ghost ฝั่งหนึ่งก็เป็น concept art ของ Luis ด้านหลังก็จะเป็นประวัติภาษาอังกฤษของตัวละคร2ตัวนี้ ตรงกลางก็จะเป็นโปสเตอร์ของเรื่อง Ant-Man and the Wasp เราจะมาแกะกันเลย ชัดกว่าเดิมด้วย กล่องนี้มันก็จะให้โมเดลคนมาลุยหนึ่งตัว Ghost หนึ่งตัว หัวของ Ghost ที่เป็นนักแสดงจริงๆ ซึ่งมันเหมือนมันทำออกมาเหมือนนักแสดงมากลุยก็เหมือน อันนี้จะเป็นตึกของแฮงค์พิมที่ย่อส่วนออกมา อันนี้เป็นหมวกของ Ghost แบบพับแล้ว แบบเอาไว้ด้านหลัง เป็น hood อ่ะ ตัวนี้เป็นมดตัวใหญ่ เพราะว่าโดนสาร Pym particle ขยายร่างทำให้ตัวใหญ่ อันนี้ hood มัน นี่เป็นตึกขนาดย่อของแฮงค์พิม แต่ว่าในแพ็คนี้มันเอาไว้ให้ลุยถือ หัวของ Ghost แบบที่ถอดหน้ากากแล้ว นี่ Ghost เราจะมาดู Ghost กันก่อน ขยับได้หมดเลย ของ Hasbro ชุดของ Marvel Legends สามารถขยับได้หมด หัวไหล่ ข้อศอก ข้อมือ ตรงง่ามขา ก็หมุนได้ ก็หัวเข่า เท้าก็ขยับได้ ตรงหน้าอกยังขยับได้เลย ฮูดนี้ถอดได้นะ ถอดฮูดโอ้ย ได้ทั้งหัวเลย อันนี้มันหน้ากากมันถอดออกมาไม่ได้ มันติดกันเลยอะ แปลว่าฮูดนี้เอาไว้ใส่กับ หน้าคน ลองใส่ดู ไม่ ใส่ไปก่อนแล้วก็ตามด้วยหัวคน นี่ เป็นหน้าคนเหมือนหน้าคนจริงๆ เพราะว่ามันเป็น 3D Print ไง ถ้าเป็นโมเดลสมัยก่อนมัน ทำหน้าเหมือนคนจริงๆไม่ได้ บางคนชอบใส่หัวนักแสดงนะ แต่ผมชอบ ให้มัน เป็นหน้ากาก นี่ดีกว่า ลุยนี่มันเป็นตัวละคร ตลกตะแลงในหนัง แต่ผมชอบมันนะ มันฮาดี หน้าตาก็เหมือนนักแสดงของจริงเลย เหมือนคนจริงเลย ใช้เทคโนโลยี 3D Print เหมือนกัน ตรงเสื้อจะมีเขียนของบริษัท ตอนแรกผมนึกว่า Roxxon แต่มันเป็น X-CON เป็นบริษัทของเพื่อนของ Ant-Man เป็นบริษัทของพวก Ant-Man ครับ detail ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมาก มันเป็นชุดของ ชุดทั่วไปอะชุดทำงานชุดบริษัทใส่แบบดูมีราศีตรงเสื้อมันตรงนี้มันขยับได้ มันเป็น วัสดุ ต่างหากแยกออกมาเสริมเป็นบางๆ เป็นนุ่นเหมือนพลาสติกอ่อนๆ เรียกว่าอะไร soft vinyl ตัวนี้จะ มีอันนี้ให้มา มันเป็น ตึกขนาดจิ๋ว มันจะกดสวิตช์แล้วก็กลายเป็นตึก หลายชั้นได้ เป็นตึก ตึกจริงๆอะตึกสูงๆเลย แต่พอย่อส่วนออกมามันเหมือนกระเป๋า เอาไว้ลาก ลากแบบนี้ สเกลมาตรฐานก็ประมาณ 6 นิ้ว 7 นิ้วเลย เกือบ 7อะ เกือบ 7 นิ้ว เทียบ Grandmaster ก็ใกล้เคียงกัน ลองเอามายืนทั้งหมด ที่ซื้อมาเมื่อวาน โอเคครับ ก็จบคลิปแล้วก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ